กราบสวัสดีครับ ลองทำดูก่อนการช่างนะครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องทำน้ำอุ่น ยี่ห้อฮิตาชินะครับ อาการคือเปิดไม่ติดไม่มีไฟเข้ามาเลยนะครับแม้กระทั่งสีแดงสีเขียวพูดง่ายๆคือว่ามิดซีรีนะครับ ไม่ทำงานไม่อะไรเลยนะครับ เรามาลองหาสาเหตุกันดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไร และมันเสียหายตรงจุดไหนนะครับ เราจะได้แก้ปัญหาไปด้วยกันใครที่อยากจะลองศึกษาลองทำดู ก็ลองดูแล้วก็ทำตามไปพร้อมๆผมนะครับ มาเริ่มกันเลย มาแกะดูสิว่าข้างในจะเป็นยังไง ถอดน็อตตัวนี้ออกมาครับ เราใช้ไขควงครับหมุนกับบัดหมุนติ้ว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 ไปเลยนะฮะเพื่อแกะออกมานะครับ เมื่อเราถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาอะไรมาวางหน่อยนะ วางรองสักนิดนึงนะครับ เพื่อความคักนะฮะของชิ้นงานนะครับ มันจะได้คักๆนะฮะมันจะได้ทำงานสะดวกขึ้นสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราถอดฝาหน้ามันขึ้นครับ ยกขึ้นมา คุณพระ นี่มันกระสือชัดๆเลยนะครับ เห็นไส้เห็นพุงเลยนะครับ เนี่ย ขออนุญาตจับเรียงจับวางให้มันตรงๆกล้องสักนิดนึงครับเอ๊ะมันสื่อหรือยังเนี่ย มันสื่อหรือมันตรงหรือยังอะโอ้โอ้มันตรงแล้วมันตรงแล้วนะครับอ่ะพอได้พอได้ จากนั้นเรามาตรวจเช็คกันด้วยสายตานะฮะดูตาเปล่าๆนะมีอะไรช็อตมีอะไรไหม้ตรงไหนหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็คเช็คดูนะฮะจุดที่มันน่าสงสัย จุดที่เราที่ควรเช็คมันก็มีอ่านะสวิตช์ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็ต้องเอามิเตอร์มาเช็คแล้วก็หม้อต้มเราก็ต้องเช็คนะครับ หม้อต้มนะฮะเพราะว่าไฟมันจะวิ่งมาอย่างเงี้ยมันมาเข้าไตแอกแล้วมาหาเนี่ย อ่ามาเข้าหม้อต้มมาเข้าวงจรอะไรพวกนี้เราต้องเช็คดูให้หมดเพื่อหาจุดเสียให้ได้นะครับ ในการซ่อมในครั้งนี้ เรามาลองกันเลยนะครับ จุดแรกครับในการวัด เพื่อนๆก็ดูนะครับดูนะฮะเนี่ยเบิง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 ดูนะฮะ เราจะลองเช็คกันแล้วนะครับ ปั๊บก็ให้เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ กดปั๊บเห็นไหมเข็มมันตีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ปกตินะครับ ไม่เสียนะฮะเนี่ยไม่เสียนะ ดูนะครับ ไม่เสียนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ ไม่เสีย จากนั้นเรามาจุดที่สองครับนี่ครับสวิตช์แม่เหล็กนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมครับเอามิเตอร์จิ้ม ไปที่ขั้วของสวิตช์นะครับ เนี่ยเนี่ยผมจิ้มแล้วนะฮะผมจิ้มแล้ว จากนั้น เนี่ยฮะผมจิ้มไว้สองขั้วนะฮะสายสองเส้นมันจะเป็นเส้นเดียวกันครับ จากนั้นเราใช้แม่เหล็กของตูดลำโพงเนี่ยแหละครับมาทำให้สวิตช์มันเริ่มทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ เก็บมันจะตีขึ้นเวลาเราเอาตูดแม่เหล็กผ่านไปที่สวิตช์นะฮะไม่เสียนะครับนี่ไม่เสียครับ ทุกคนเห็นไหมครับเก็บมันเต้นดิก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 นะครับเหมือนมันได้อยู่หน้าเวทีหมอลำเลยนะครับเนี่ย จากนั้นเรามาเช็คในจุดที่สามครับเห็นไหมครับนี่คือจุดตรงนี้ครับไตรแอกนะครับ เรามาเช็คดูว่า มันเสียหรือไม่เสียนะครับลองวัดดูเห็นไหมครับ สังเกตที่เข็มนะฮะสังเกตที่เข็ม เวลาเราวัดนะฮะเห็นไหมครับ โอ้เห็นไหมจิ้มจิ้มจิ้มเบาๆนะครับจิ้มเบาๆอย่าจิ้มแรงครับ จิ้มเบาๆนะครับมันจะดีที่สุดนะครับจิ้มแรงไม่ดีนะครับเราจิ้มสลับไปสลับมานะครับเห็นไหมฮะไม่เสียนะครับจุดนี้ไม่เสียผ่านครับผ่านถือว่าโอเคครับจุดนี้ใช้ได้นะครับ เรามาดูจุดต่อไปนะครับจุดนี้มันจะทำหน้าที่เป็นตัดไฟนะครับเวลาหม้อต้มมันร้อนเกินไปนะครับลองวัดดูนะฮะ เห็นไหมครับถ้ามันขึ้นก็ไม่เสียนะครับ มันจะไม่เสียนะครับ นี่เห็นไหม พวกนี้มันจะไม่ค่อยเสียอะไรง่ายๆครับใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่เสียครับ ต่อไปมาตรงที่หม้อต้มครับเป็นที่อะไรที่แพงที่สุดในเครื่องนี้นะครับมาวัดดูครับถ้าเข็มมันตีขึ้นก็ไม่เสียนะครับเห็นไหมฮะเข็มมันตีขึ้นเห็นไหมครับคือจุดนี้ไม่เสียนะครับ ในจุดถัดไปนะครับเราจะมาเช็คไดโอดเช็ค R อะไรพวกนี้ตรงที่บอร์ดเนี่ยนะฮะบอร์ดเล็กๆเนี่ยครับ เช็คดูครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับเราลองเช็คดูนะฮะ ถ้าไดโอดดีมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งอะไรพวกนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก็คือไม่เสียนะครับตรงนี้นะจุดนี้ไม่เสียนะแล้วก็นั้นแล้วก็มาไล่เช็ค R ดูครับเช็ค R เนาะ อ่าแล้วก็วัดดูว่าค่ามันเท่าไหร่แล้วก็ วัดวัดกันไปนะครับมันถ้าใครไม่รู้ค่าแล้วก็ หาข้อมูลใน Google เอาก็ได้นะครับไม่นะฮะ ค่าของอ่าตัวต้านทานนะครับเดี๋ยวผมหามิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับมาลองวัด R ให้ดูนะครับ ว่าพวกตัวต้านทานเหล่านี้นะฮะมันใช้งานได้มันขาดมันช็อตอะไรหรือเปล่านะครับมาลองวัดกันดูครับ สังเกตที่มิเตอร์นะครับเห็นไหมครับ มีค่าโอห์มขึ้นนะฮะมีค่าโอห์มนะฮะ นะฮะตัวถัดไปนะครับ ก็มีค่าโอห์มขึ้นนะครับมีค่าโอห์มขึ้น ไม่ช็อตไม่ขาดนะครับ ค่าโอห์มไม่ยืดไม่อะไรก็ถือว่าปกตินะครับ ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ของพวกนี้นะไม่ช็อตไม่ขาดไม่ยืดนะฮะถือว่าโอเคครับ จุดนี้ผ่านนะฮะจากนั้นเราก็จะเหลือผู้ต้องสงสัยนะครับคือเจ้าตัวนี้บอร์ดเล็กๆเนี่ยฮะ นะที่มันครอบด้วยฝาพลาสติกนี่ครับเป็นผู้ต้องสงสัยที่สุดแล้วนะครับ ว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งละในบอร์ดเนี่ยนะครับที่มันช็อตมันขาดมันเสียมันเสื่อมสภาพนะครับ เรามาไขน็อตออกดูนะฮะหมุนติ้ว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 ออกไปนะครับเห็นไหมฮะ น็อตแล้วก็เอามือนะหมุนหมุนออกไปนะครับ ตาม อุปกรณ์เครื่องมือที่เรามีนะครับก็ลองทำดูได้นะครับไม่เสียหายอะไรนะครับ ทดสอบดูไปทำไปนะฮะเผื่อเรามีความรู้แล้วก็ ซื้อมาแล้วก็พอมันพังแล้วก็มาซ่อมเองนะครับ อ่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์การทำกันไปนะครับ ผมก็ซื้อมาเองก็มาใช้เสียก็ลองซ่อมดูนะครับอ่าเผื่อมันได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะฮะ อ่ะแกะออกมาดูครับ จุดนี้เราต้องทำเบาๆนะครับ บีบเบาๆ แล้วก็ค่อยดึงออกมานะครับ บีบมันเบาๆนะครับ แล้วก็ดึงออกมาดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเห็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่อยู่ในบอร์ดนี้ไหมครับนะครับ เราก็มาไล่ลองเช็คดูครับว่าตัวไหนเสีย ตัวไหนเสื่อมสภาพ ตัวไหนยืดค่าอะไรพวกนี้นะนี่นี่ตัวเล็กๆพวกนี้นะครับ เราต้องเช็คให้หมดนะครับเนี่ย มันก็ไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าเราก็อ่าเอายอมเสียเวลานิดนึงนะครับ เช็คดูนะฮะเพื่อให้แน่ใจนะครับ เพื่อหาคนร้ายให้ได้นะครับ ในบอร์ดนี้มันมันแอบอยู่ในนี้แหละครับ มันแอบมันซ่อนอยู่ในนี้แหละครับ เราต้องหาให้เจอนะครับ มาเรามาลองวัดกันดูนะครับ ผมหาพระเอกมาวัดนิดนึงครับ เอาผมเอามิเตอร์นะฮะดิจิตอลนะครับ มาวัดหน่อยนะครับ เพื่อหาผู้ร้ายนะครับ มันเหลือจุดสุดท้ายแล้วครับ ที่มันแอบซ่อนอยู่นะครับนอนมันไปไหนไม่รอดแล้วล่ะ เราต้องหามันให้เจอนะครับ เดี๋ยวผมจัดเรียงของแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะนะ เวลาถ่ายทำวิดีโอนะครับ เราจะได้ดูแล้วมันเอองามตานิดนึงนะครับ หาหาจุดวางมิเตอร์สักนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตรอรอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับอ่ะกรุณารอสักครู่นะครับ จากนั้นเราเมื่อได้ที่แล้วเราก็จะมาเริ่มวัดกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็เริ่มไล่ไล่หาตัวช็อตนะครับ ตัวช็อตตัวเสียนะครับ นี่ครับ เราไล่ดูนะฮะหาดูที่เข็มนะครับ ดูที่เข็มนะฮะ สังเกตดูที่เข็มนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เราเราไล่หาดูนะฮะ มันต้องหลบอยู่ในนี้แหละ ไอ้ผู้ร้ายคนนี้นะครับ ไอ้ผู้ร้ายซ่อนแอบเนี่ยฮะ มันแอบอยู่ มันแอบอยู่นะ มันอยู่ไหนวะ หาดูหน่อยนิดนึงนะฮะ มันหาดูนิดนึงนะฮะ มันมันอยู่ในนี้แหละครับ นะครับ พอเราวัดดูแล้วมันก็ไม่ไม่มีอะไร ก็แสดงว่ามันโอเคนะครับ รอบๆตัวมัน มันก็จะเหลือพื้นที่ในการหานี่น้อยลงไปอีกนะครับ จากนั้นเราก็หยิบมิเตอร์นะครับดิจิตอลนะครับ เพื่อมาวัดตัว R นะครับ หาพวกยืดค่าหดค่าอะไรพวกนี้นะครับ เรามาลองหาดูนะครับ เห็นไหมฮะนี่ดูดูที่สังเกตดูที่ตัวเลขของมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ นี่ผมวัดดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ มีตัวเลขขึ้นโอมีมีค่าโอมาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะนั่นนะตอนนี้มันพื้นที่มันแคบลงแล้วครับสำหรับไอ้ผู้ร้ายตัวนี้นะฮะ พื้นที่เริ่มแคบลงแล้วนะครับ เราเริ่มหา เราเริ่มกระชับพื้นที่นะเราขอคืนพื้นที่สักนิดนึงนะฮะ เราขอคืนพื้นที่ เรากระชับพื้นที่มันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันแคบลงไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยที่เราวัดไม่เสียนะครับ ใช้งานได้ครับ โอเคครับ จุดนี้ผ่านนะฮะ ที่เหลือต่อไปนะครับ ไอ้ตัวเขียวๆเนี่ย เอ๊ะมันเป็นไอ้มนุษย์ตัวเขียวหรือเปล่าครับ เป็นไอ้ฮักหรือเปล่าฮะเนี่ย ไอ้สองตัวแฝดเนี่ย ไอ้สองตัวเขียวฮักแฝดนรกเนี่ยฮะ เราต้องมาเช็คดูดิว่าไอ้มันค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่ต้องไม่ต้องเช็คก็ได้แล้วครับ เพราะว่าเราไล่มาหมดแล้ว มันเหลือแค่สองตัวที่เราไม่ได้ไม่ได้เช็ค เราตีไปเลยครับว่ามันเสียแน่นอนนะครับ เราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนไอ้มนุษย์ฮักนะฮะตัวเขียวแฝดนรกไปแล้วนะครับ เรามาทดสอบกันเลยนะฮะ จุดนี้เรานะฮะค่อยๆเสียบเบาๆนะครับ มันจะดีที่สุดนะครับ นะฮะค่อยๆเสียบเบาๆลงไปนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมเสียบเบาๆมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับเนี่ยโอ้โหเสียบเบาๆก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้ารุนแรงเดี๋ยวมันจะพังครับเดี๋ยวมันปลั๊ก พอร์ตเสียบมันจะพังเอานะฮะเราต้องเบาๆนะครับ รักษาสภาพมันนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่แตกไม่ไม่ชำรุดนะครับ เสียบมันเสร็จแล้วเราก็มันลงหลุมครับเอาไปเก็บไว้ในหลุมฮะ นะแล้วก็เอาน็อตยึดเข้าไปนะครับนี่น็อตมันหายไปไหนหว่านะครับ ผมหาน็อตก่อนนะฮะ เพื่อจะยึดนะฮะให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วเราจะเริ่มมาเริ่มขั้นตอนต่อไปตอนนี้เราก็เอาน็อตเข้าไปครับขันเข้าไปนะฮะ นะครับขันพอให้ตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ จากนั้นเราหาสายไฟครับนะฮะ เพื่อเอาไฟเข้าทดสอบนะครับไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ มันจะใช้งานได้หรือเปล่าเนาะหรือมันจะพังหรือมันจะระเบิดตุ้มใส่หน้าคนทำนะครับ ให้ไหม้กันไปข้างเลยนะฮะ มาลองดูกันเลยนะครับ เอาสีน้ำตาลเข้าลายนะครับเอาสีน้ำเงินเข้านิวตรัลนะครับอ่ะเราก็ขันเข้าไปนะครับขันเบาๆครับเบาๆนะฮะเราเน้นเบาๆและดีที่สุดนะครับสุภาษิตไทยยังมีนะฮะช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับฉะนั้นเราต้องอย่าทิ้งคอนเซปต์นี้ครับ เราต้องช้าๆเนิบๆเบาๆแล้วก็เดี๋ยวมันจะดีเองแหละครับ ขออนุญาตเพื่อนๆหาปลั๊กมาเสียบไฟสักนิดหนึ่งนะครับเอาแบบสักสองสามรูเนาะอ่ามันจะได้พอเสียบนะฮะอ่าปลั๊กมาแล้ว มามาลองเสียบกันดูครับเอ๊ะ มันเสียบไม่ค่อยจะเข้านะฮะ นั้นเราก็กดสวิตช์นะสวิตช์ตรงนี้นะครับเราต้องเปิดตรงนี้นะครับเปิดจากตรงนี้ ไฟหาย เอ้าไฟเสียครับไฟเสียบึงครับบึงบึงบึงไฟผมไม่มีเอ๊ะปลั๊กผมหลวมหรือเปล่า ปลั๊กไปไหนวะไฟไปไหนเนาะ ไฟฟ้าดับหรือไม่ดับเอ๊ะ ขอเช็คปลั๊กแป๊บนึงนะฮะ สับใหม่ ปั๊บ มิสโอ้ผมลืมกดตรงนี้ครับโอ้โหตายแล้ว อ่าไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับ ไฟไฟเขียวนะฮะนะฮะเหมือนไฟจราจรเลยนะครับ จากนั้นผมจะเอาตูดลำโพงนะครับนะฮะมา สั่งการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นนะเห็นไหมฮะ นะครับไฟแดงไฟแดงครับไฟแดงจึงขึงเลยนะฮะวาบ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 เลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับใช้ได้แล้วนะครับเครื่องนี้ฮะใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ถือเป็นนั้นว่าจบนะฮะจบการทำงานนะครับก็ลองทำกันดูนะครับทำได้กันทุกคนนะครับขอบคุณครับ